โอเคค่ะหนึ่งสองสามค่ะ ถ่ายกล้อง กล้องนี้ด้วยนะคะหนึ่งสองสามค่ะ ขอบคุณค่ะ กล้องนี้ด้วยนะคะ หนึ่งสองสามสามค่ะ กล้องนี้ด้วยนะคะ หนึ่งสองสามค่ะ ค่ะ ไปเดียว ไปเดียว โอเคค่ะหนึ่งสองสามค่ะ กล้องนี้ด้วยนะคะ หนึ่ง โอเคค่ะได้ค่ะขอบคุณค่ะหนึ่ง อีกกล้องนะคะ หนึ่งสองสามค่ะ เดี๋ยวสักครู่ค่ะหนึ่งสองสามค่ะ ขอกล้องนี้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ หนึ่งสองสามค่ะ อีกกล้องหนึ่งนะคะ หนึ่งสองสามค่ะ
ต่อไปเลยค่ะ
ค่ะ
จิรนันท์กรจินดา
โอเคค่ะหนึ่งสองสามค่ะ
วิสูตรจันลมาศค่ะ จันเพ็ญ
โอเคค่ะมองกล้องค่ะหนึ่งสองสามค่ะ
โอเคโอเค
ค่ะ ค่ะหนึ่งสองสามค่ะ ค่ะ โอเคค่ะหนึ่งสองสามค่ะ ค่ะ
ต่อไปค่ะ
โอเคค่ะหนึ่งสองสาม สาม เติมมารับเองหนึ่งสองสาม ลูกหลาน
ดีค่ะ
โอเคค่ะหนึ่งสองสามค่ะ หนึ่งสองสาม
ปตีใคร
ค่ะ สองสามค่ะ
เป็นสิ่งที่เราปฏิบัติกันมาเป็นกิจประจำนะครับ เราต้องดูแล ในทุกภาคส่วนนะครับเริ่มกันตั้งแต่ภาคประชาชนนะครับ แล้วก็ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียแล้วก็ผู้ด้อยโอกาสหรือผู้ที่ มีความเหลื่อมล้ำทางสังคมนะครับเราก็ช่วยเหลืออย่างไรก็ตามนะครับเราก็ต้องกลับมาดูแลเพื่อนพนักงานเราด้วย เพราะว่าทุกคนเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังให้ผลักดัน ไปตามนโยบายของ รัฐบาลต่อไปนะครับ ในในทุกๆปีนะครับเราก็จะมีการมอบทุนการศึกษาให้กับพนักงาน ให้กับลูกหลานพนักงานด้วยนะครับก็ก็จะเป็นเด็กที่ เรียนหนังสือดีนะครับแบ่งออกกลุ่มๆนะครับก็มีตั้งแต่กลุ่มเด็กเล็กนะครับตั้งแต่ประถมหนึ่งถึงสี่นะครับ แล้วก็ ประถมปลายนะครับแล้วก็จะมีเรื่องมัธยมต้นมัธยมปลายแล้วก็มีปวชปวสแล้วก็ถึงปริญญาตรีด้วยนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็จะเป็นกำลังใจให้กับ หัวหน้าครอบครัวแล้วก็ที่เป็นพนักงานนะครับว่าให้เขาได้มีโอกาสในการที่จะ นำเงินตรงนี้ไปจุนเจือในการซื้ออุปกรณ์ทางการเรียนหรือว่าซื้ออะไรก็แล้วแต่ที่จำเป็นในด้านการศึกษานะครับ และอีกทางหนึ่งก็เพื่อเป็น แนวทางให้สำหรับครอบครัวอื่นๆนะครับเพื่อที่จะได้มีกำลังใจว่าถ้าเรา ถ้าเขาเรียนดีนะครับเขามีโอกาสเนี่ยเราช่วยเหลือเต็มที่ครับ